ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญส่งแมคโครครับผม <laughs> เสร็จแล้วครับบ่อครับ สวัสดีทุกๆท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี และผู้ติดตามทุกๆท่านอ่าบ่อเสร็จแล้วครับ ก็ ก็จะเหลือเก็บงานนิดหน่อยตรงนี้เดี๋ยวก็ปาด ปาดปาดปาดไปถ้าเกิดส่วนเกินก็ไล่ๆมาใส่ตรงนี้ครับนี่ใส่ตรงนี้ตรงไปโคนี่ก็เดี๋ยวมาถ่ายคลิปก่อน อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ เผื่อเผื่อว่า <laughs> เผื่อว่าเช้ามาถ่ายแล้ว เผื่อไม่สวย ก็จะถ่ายรูปไปเห็นก่อนว่าเสร็จงานแล้วมันเป็นยังไง อ่า มันสวยมากสวยน้อยแค่ไหน ก็ ตรงนู้นก็ ต้องแก้แล้วครับ เอาดินใส่ขึ้นมาแล้วก็ไม่อยู่ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกเราละเอียดมากดินมันจะขาดนะฮะ ดินมันจะขาด นี่ครับ เสร็จแล้ว นี่ฮะ ก็เมื่อวานที่เมื่อเช้าที่ลงตรงนู้น แล้วก็ อ่า ด้านนู้นมันพัง เพราะว่า เรายืนดินข้างบนแล้วขุด ขุด ขุดขึ้นไป ก็อย่างที่ผมบอกมันขยม ขยม แล้วก็มันก็ขาด ดินก็ขาดด้วยเนาะ ดินมันออกทรายๆครับ มัน มัน มันไม่ค่อยเหนียว มันทำยาก มันก็ ก็ ก็อย่างว่ามันก็อาจจะเป็นข้ออ้างของผมแหละ แต่มันทำได้จริงๆกันดินมันเละ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ข้างล่างนี้จะเป็นบ่อเป็นปืนหมดเลย ตอนนี้เก็บสวยหมดแล้ว แล้วก็เอาดินใส่ใต้ตึก นี่ครับ ใส่ใต้ตึก เต็มหมดแล้วครับ เห็นไหมฮะ บ่อก็จะดูสวย ถ้าเกิดตรงนู้นไม่พัง ถ้าเกิดตรงนี้ไม่พังนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ไม่พัง ก็จะสวยมากครับ นี่ฮะ ตอนนี้เสร็จแล้ว เนี่ย เวลาเก็บกัด slope ฮะ ก็กัด ก็พี่เบี้ยงก็พยายามกัดเหลี่ยมข้างบนเนี่ย เก็บมาให้โดน ให้ให้ตรง ถ้ากัดตรงไม่ได้ก็ให้โค้งนิดนึง แต่ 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 แต่ต้องโค้งอย่างนี้นะ อย่าโค้งโก่งออกนี้นะ มันจะไม่สวย นะฮะ นี่ฮะ อย่างนี้ฮะ นี่ครับ เหลี่ยมล่างเหลี่ยมบนก็ดูก็มันก็ไม่คมเท่าไหร่ครับ มันก็พอได้ฮะ ตอนเนี้ย แต่ก็ ก็ประมาณนี้ก็โอเคแล้ว แต่จริงๆบ่อนี้เน้นเอาดินขึ้นนะฮะ เอาดินขึ้นเพื่อจะให้บ่อลึกครับ ตอนนี้ก็ น่าจะขุดความลึกจากเดิมไปประมาณ น่าจะจะห้าสิบเซนได้ครับ ประมาณห้าสิบเซนครับ แต่ว่ามันเป็นเลนเยอะครับ อย่างที่ผมถ่ายคลิปให้ดูเนาะ มันจะเป็นเลนหมดเลยเนี่ย เลน เลนเยอะมาก เลนเยอะมากครับเนี่ยฮะ เลน เลน เลนรอบเลย เลนเยอะมากครับ ขุดไปมาห้าสิบเซนฮะ ก็บ่อลึกกว่าเดิมแน่นอนครับ ตรงนู้นก็เว้านู้นก็จะเป็นน้ำออกสนามกอล์ฟเข้ามา สะสมอยู่ในนี้คือเป็นบ่อเก็บน้ำ ถ้าเกิดน้ำเยอะก็จะเดนออกมุมนี้ เนี่ยจะเดนออกมุมท่อนี้ แต่นี้อย่างที่ผมบอกก็คือว่าทางขึ้นที่ผมเก็บก็คือเก็บตรงนี้ ก็คือตรงนี้เป็นหลุมสูบน้ำ ผมก็ตักไว้ลึกแหละ แล้วก็ดูดน้ำออกใส่ท่อนี่ แต่นี้ก็เวลาเสร็จงานเราก็เอาดินแห้งไปใส่ ใส่แล้วก็ดินแห้ง ดินแห้งใส่ไปเยอะๆที่ผมบอก แล้วเวลาเราเก็บมันจะเก็บได้นี่ครับ เราเก็บมุมนี้ครับ เวลาเก็บก็เก็บอย่างนี้ อ่า เมื่อกี้ป่าเวลาเก็บมันจะเก็บยากกว่าเมื่อกี้ฟันนะฮะ ต้องเวลาเก็บต้องใจเย็นๆนะฮะ พี่ๆเพื่อน นี่ครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อีกสักครึ่งวันฮะ เคลียร์หญ้ามุมนู้นครับ เคลียร์ รายละเอียดอีกประมาณครึ่งวันนะฮะ เก็บรายละเอียดพรุ่งนี้อีกครึ่งวันก็จบฮะ ก็พอดีเราทำงานเป็นรายวันเนาะ นี่ฮะ ก็เอาผลงานมาให้พี่เพื่อนดูนะครับว่า อ่า การทำบ่อเนาะ ก็ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ อ่า จบบ่อเนี่ย มันเป็นลักษณะยังไงนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดผมเกิดพรุ่งนี้เช้ามาถ่าย เดี๋ยวตรงนี้มันจะย้อยลงที่มันลง เพราะว่า อ่า ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นแรงดันดินเนี่ยครับ มันมีแรงดันนะฮะ อ่า นะ เวลาเลนเนี่ยตักไว้นานน้ำมันจะออกนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดู อ่า เลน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 เนี่ยมันก็คือดินผสมน้ำครับแต่พออยู่ไปนานๆเนี่ย อ่าดินมันหนักกว่าน้ำมันก็จะยุบตัวลงไป ว่าน้ำก็จะโผล่ขึ้นมานะฮะ ก็คือว่าตรงนี้ต่อไปมันจะยุบครับแต่ถ้าเกิดว่ามันแห้งแล้วเราก็ เอาไมโครมาเก็บนะฮะเอามาเก็บ มาปรับมันก็จะสวยงามนะฮะมันก็จะสวยงามตอนนี้ก็เอาทรงนี้ไปก่อน เนี่ยคืองานดินเลนจะทำทีเดียวสวยเลยไม่ได้นะฮะนี่ฮะ เห็นไหมครับน้ำจะขึ้นฮะอันนี้ไม่ใช่น้ำฝนนะครับ อันนี้ไม่ใช่น้ำฝนนะ <laughs> ไม่ใช่น้ำฝนนะส่วนหนึ่งน้ำฝนนิดหน่อยครับแต่ด้านนี้ฮะนี่อันนี้ดูนี่ น้ำจะอืดขึ้นมาอย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับน้ำจะอืดขึ้นมาอย่างนี้ เนี่ยครับน้ำจะอืดขึ้นมานะครับเป็นเลนน้ำจะอืดขึ้นมาอย่างนี้ครับ ไม่ใช่น้ำฝนนะครับอันนี้ไม่ใช่น้ำฝนเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราก็เก็บขอบเนี่ยปัดปัดปัดลงไปครับปัดปัดเก็บขอบนี่ใส่ตรงไหนที่มันไม่เสมอก็ใส่ให้ไลท์มันสวยนี่ฮะ นี่ครับผมมาสุน้อยครับแล้วก็เก่าก็ทำบ่อได้ครับพี่ๆเพื่อนอ่าถ้าเกิดว่า อ่าพี่ๆบางท่านที่ขับรถใหม่อยู่ก็จะได้เปรียบกว่าผมการทำมงทำบ่อก็จะง่ายแต่ถ้าเป็นรถเก่าเหมือนผมก็ทำงานได้ทำงานเนี้ยทำงานได้ครับ ก็ทำงานได้เหมือนกันก็รายวันมันก็ก็ถูกลงไปลดหย่อนกันไปตามสภาพของรถนะฮะ อ่าก็อยากให้ดูว่า จะได้มีแรงบันดาลใจกันเนาะ <laughs> รถเก่าก็สามารถสร้างผลงานดีๆได้นะฮะก็พี่เพื่อนก็ได้เทคนิคดีๆจากผมไปที่ผมบอกไปก็บอกหมดนะฮะก็ไม่มีกั๊กนะครับ พี่เพื่อนจะได้เข้าใจเนาะว่า จากจุดเริ่มต้นแง่คิดในการทำงานของคนขับรถวางแผนยังไงทำยังไงอะไรยังไงแต่ทุกอย่างเนี่ยที่ผมบอกพี่เพื่อนมันก็จะต้องมีจุดไคลแม็กของมันจุด แม็กของมันที่มันจะบอกพี่ๆเพื่อนได้ คือมันเป็นจุดความลับที่ผมจะต้องเก็บไว้บ้างเพราะว่าผมจะบอกพี่เพื่อนหมดแบบ หมดรูปหมดภาพเลยมันก็ไม่ได้เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมัน มันก็ต้องมีบ้างอะเทคนิคแต่ละคนเขาไม่บอกกันหมดแล้วครับแต่ผมบอกพี่เพื่อนไปอย่างน้อยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนแค่นี้พี่เพื่อนพี่เพื่อนก็ ไปหากินได้แล้วแล้วอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพี่เพื่อนก็ไปหาเก็บเกี่ยวประสบการณ์เอาแล้วก็เก็บเอาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าเป็นเรื่องง่ายเมื่อก่อนผมขับรถ ที่ไอการที่แนะนำเนี่ยมันก็ยากครับกว่าจะได้มาแต่ละอย่างแต่ละอย่าง คนนู้นบอกบ้างคนนี้บอกบ้าง ผู้พักรักจำเขามากว่าจะเก่งก็ใช้เวลานะครับ อ่านี่ครับพี่ๆเพื่อน อ่ะเสร็จแล้วเนาะ อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เคลียร์เก็บงานนิดนึงก็จบแล้วครับอ่าวันนี้ก็ บุญส่งแมคโครก็ต้องกะโบโคโมสุน้อยก็ต้องลาพี่เพื่อนไปก่อนเนาะ เนี่ยครับวันนี้ตัวแรงครับ ก็อย่างที่บอกว่า เดิมๆครับไม่มีอะไรแต่ว่าแปลงใบพัดลมครับ ไม่งั้นก็บอกเลยว่าทำงานทั้งวันไม่เฟี้ยวแน่นอนแปลงใบพัดลมใส่หลอกของโกเบร้อยสามห้า รับรองว่าเฟี้ยวทำงานทั้งวันไม่มีร้อนครับ อ่า ก็พี่ๆเพื่อนดูเนาะ อ่ะผมบุญส่งแมคโครก็ ต้องขอจบคลิปไปเพียงนี้ เดี๋ยว มาเจอกับพี่เพื่อนคลิปต่อไป จะไปที่ไหนเดี๋ยวมาติดตามกัน โอเคนะครับสวัสดีครับผม